วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Mitsubishi Jeep J5 รถออฟโรดสายลุยในตำนานที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ทนทานและสมรรถนะที่พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์ เราจะพามาสำรวจทั้งภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นราคาและสรุปความคุ้มค่า ภายนอก Exterior Mitsubishi Jeep J5 โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่มีความดิบและแข็งแรงในสไตล์รถทหาร ตัวถังใช้เหล็กคุณภาพสูงทนต่อแรงกระแทก สีภายนอกแบบด้านช่วยเพิ่มความบึกบึน กระจังหน้าดีไซน์เรียบง่ายแต่แฝงความดุดัน ไฟหน้าทรงกลมคลาสสิกคู่กับกันชนเหล็กขนาดใหญ่ ล้อขนาดใหญ่พร้อมยางออฟโรดดอกลึก เพื่อรองรับการขับขี่บนทุกสภาพถนน ด้านข้างมีบันไดข้างช่วยให้ขึ้นลงสะดวก หลังคามีราวเสริมสำหรับติดตั้งสัมภาระหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ภายใน Interior ภายในของ Mitsubishi Jeep J5 เน้นความทนทานและใช้งานได้จริง เบาะนั่งบุด้วยวัสดุที่ทนต่อการขีดข่วนและง่ายต่อการทำความสะอาด แผงคอนโซลดีไซน์เรียบแต่ใช้งานง่าย แผงมาตรวัดชัดเจนมาพร้อมพวงมาลัยขนาดกำลังดีเพื่อการควบคุมที่แม่นยำ ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีแม้ในสภาพอากาศร้อนจัด พื้นที่เก็บของเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ถึงแม้จะไม่ได้หรูหราแบบ SUV สมัยใหม่แต่ความเรียบง่ายนี้ทำให้การใช้งานจริงทนทานและไม่จุกจิก สมรรถนะ Performance หัวใจของ Mitsubishi Jeep J5 คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.7 ลิตรให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการปีนป่ายหรือวิ่งบนเส้นทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่เชื่อถือได้สามารถสลับโหมดจากขับ 2 ล้อเป็น 4 ล้อได้อย่างง่ายดายช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้ดี ขับผ่านโคลนทรายหรือแม้กระทั่งทางหินได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์ธรรมดาให้ความรู้สึกการควบคุมเต็มมือ ทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัย Safety Feature แม้ Mitsubishi Jeep J5 จะเป็นรถสไตล์คลาสสิกแต่ก็มีการติดตั้งระบบความปลอดภัยพื้นฐาน เช่นระบบเบรกหน้าดิสหลังดรัมที่ให้แรงหยุดเพียงพอ โครงสร้างตัวถังแข็งแรงป้องกันการยุบตัวในกรณีเกิดอุบัติเหตุ เข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่งและไฟส่องสว่างรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน อย่างไรก็ตามจุดแข็งด้านความปลอดภัยของรุ่นนี้อยู่ที่โครงสร้างแข็งแรงและระบบขับเคลื่อนที่พร้อมพาผู้ขับออกจากสถานการณ์คับขัน จุดเด่น Unique Selling Point สิ่งที่ทำให้ Mitsubishi Jeep J5 เป็นที่ชื่นชอบคือความทนทานและซ่อมง่าย อะไหล่หาง่ายและราคาย่อมเยาเหมาะกับผู้ที่ชอบแต่งรถออฟโรด เพราะโครงสร้างและช่วงล่างสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ไม่ว่าจะติดตั้งกันชนเหล็กวิน หรือยกสูงอีกทั้งดีไซน์คลาสสิกทำให้ยังดูสวยและมีเอกลักษณ์แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ราคา Price สำหรับ Mitsubishi Jeep J5 มือ 2 ในตลาดราคาจะแตกต่างกันไปตามสภาพและการบูรณะ โดยทั่วไปอาจอยู่ในช่วง 250,000 ถึง 500,000 บาทสำหรับรถที่สภาพเดิมและพร้อมใช้งาน แต่ถ้าเป็นคันที่ผ่านการตกแต่งหรือบูรณะอย่างดี ราคาสามารถขยับสูงขึ้นได้ สรุป Conclusion Mitsubishi Jeep J5 เป็นรถออฟโรดคลาสสิกที่ยังคงความนิยมในหมู่คนรักการผจญภัย ด้วยดีไซน์แข็งแรงภายในทนทานสมรรถนะลุยได้ทุกสภาพถนนและซ่อมบำรุงง่าย แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือน SUV ยุคใหม่แต่ความดิบและเสน่ห์ในแบบดั้งเดิมคือสิ่งที่ทำให้ J5 แตกต่างหากคุณกำลังมองหารถออฟโรดที่พร้อมลุยและมีเอกลักษณ์ Mitsubishi Jeep J5 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม